สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARK Omega กันอีกแล้วนะครับทุกคน อี พี นี้เดี๋ยวพี่จะพาท่านผู้ชมไปตีบอสกันนะทุกคนเนาะก็บอสที่เราจะไปตีกันวันนี้ก็คือเป็น R Land Sea Sky สามตัวนี้นะทุกคนเนาะก็เดี๋ยวเราจะทำการเคลียร์เข้าไปก่อน ก่อนที่เราจะไปตีระดับถัดไปซึ่งเป็น God of Destruction และ Protection นะทุกคนเนาะก่อนอื่นเลยตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนที่ว่าทีมที่เราจะตีเนี่ยคือเราจะเอาอะไรไปตีนะเดี๋ยวเราจะเอาน้องๆเก็บใส่กระเป๋าเราไปเลยดีกว่าเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเพื่อไม่ให้เป็นการยุ่งยากในการขนย้ายเนาะทุกคนเนาะหลักๆเลยเดี๋ยวเราจะเก็บน้องนะเอาไปหมดแหละทุกคนนะจริงๆแล้วเอาไปหมดเลยก็ตัวไหนได้ใช้ก็ใช้ตัวไหนไม่ได้ใช้ก็ไม่ได้ใช้นะทุกคนเนาะก็เดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้เราหลักๆเลยก็คือตอนนี้อ่าสไปโนตอนนี้สไปโนเขา craft element มาเยอะเดี๋ยวสไปโนเราอาจจะไปเรียกตรงนู้นก็ได้นะทุกคนเพราะว่าอ่าเขาเรียกอะไรตอนนี้เขามันก็มีของนิดๆหน่อยเหมือนกันนะอ่าเดี๋ยวขออนุญาตเก็บไอ้เจ้านี่มาด้วยอ่าโอเคส่วนไอ้เจ้าตัวพวกฮิวพวกอะไรนี้อาจจะเอาไปด้วยเหมือนกันนะกันไว้ก่อนทุกคนกันไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเผื่ออย่างที่บอกเผื่อเราจะได้ชงได้ใช้ได้อะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเก็บไปเลยดีกว่าอ่ะเก็บไปแล้วก็อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะเอาเก็บไปด้วย ตรงนี้ขออนุญาตดูของนิดหนึ่งนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยว อี พี นี้เราจะไปกันไวๆนะทุกคนตัวที่เราจะเอาออกมาก็เอ่มตัวนี้หนึ่งตัวอ่ะกีก้าตัวเคหนึ่งตัวเนาะทุกคนเนาะตัวถัดไปก็ตัวที่เราเอามานี่ก็พอมีอยู่นะจริงๆแล้วอะมีอ่าอันนี้ตัวเดิมตัวซ้ำกันซ้ำกันสองตัวเลยทุกคนเอ้ยคิดว่าน่าจะใช้ได้นะ แล้วก็แอปโซเบนเนาะทุกคนนะเอาไม่เยอะหรอกทุกคนนะจริงๆแล้วเราเอาไม่เยอะ เอามาแค่แบบเออลองลองตีดูเผื่อสู้ไม่ไหวนะทุกคนนะเอามากันไว้ก่อนเอามากันไว้ก่อน แล้วก็เออมันมีหมูด้วยนะอ่านี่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 หมูตัวนี้ตัวนี้นี่เออตัวนี้ตัวนี้นี่เออนะตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวอาจจะต้องขี่ไอ้เจ้าตัวนี้ก็ได้นะทุกคนนะไอ้เจ้าตัวเสือปลานะทุกคนเผื่อว่าจะง่ายขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวตัวถัดไปเราก็ค่อยเอาตัวอื่นมาแทนเนาะอ่าตัวนี้เป็นอ่านี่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 ตัวนี้ตัวนี้นี่ถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวเราจะส่งไอ้เจ้าตัวนี้กลับไปบ้านก่อนดีไหมมาเดี๋ยวตัวต่อไปก็เออเอาเป็นตัวฮิลเนาะทุกคนตัวฮิลเรายังไม่ได้เอาออกมาเลยนี่นา อ่า เอาเอา magma dragon ด้วยไหมเอาไปเอามาก็ด้วยกันอ่ะกันกันกันไว้ก่อน เนาะกันไว้ก่อนเออแล้วก็หมูหมูนี่หมูเราเก็บมาอยู่นะตะกี้น่ะเราจำได้นี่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 เราเก็บมาเอาแค่นี้แหละทุกคนไม่เอาเยอะนะเดี๋ยวหมูนี่เราจะทำการเอายาเอาอะไรใส่ให้เขาไปด้วยเลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะได้ช่วยฮิวแล้วก็เปิดฮิวไปเลยเนาะ อ่ะเปิดฮิวไป โอเคตัวนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งเอาไว้แถวๆนี้ดีกว่าตัวนี้เป็น potion นะทุกคนอย่างที่บอกอะเราจะต้องเตรียมตัวพร้อมนิดนึงแต่คิดว่าไม่น่าจะยากนะเพราะว่าเคยตีแล้วอ่าเคยตีไปหลังไมค์แล้วทดสอบเรียบร้อยนะทุกคนอะไรหงอะไรฮิวนิดนึงอ่าตรงนี้เราก็เปิดไปโอเคเอาแค่นี้แหละทุกคนจริงๆแล้วเอาคิดว่าไม่น่าจะยากนะอย่างที่บอกเดี๋ยวเราจะขี่เสือปลาเนาะเดี๋ยวจะเอาแมงปอกลับไปบ้านก่อนดีกว่าจริงๆแล้วว่าเพราะว่าแมงปอนี่มันไอ้นี่นะมันก็มันใช้ได้เดี๋ยวเราเอามาตีสกายดีกว่าทุกคนเนาะ อ่ะกลับบ้านโอเคกลับไปบ้านก่อนนะลูก โอเค ไป โอเคเอาแค่นี้เอาแค่นี้เลยเอาแค่นี้เลยเดี๋ยวเราจะเกิดทำการกดตัวนี้อ่าหนึ่งทีแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการลงไป summon ตรงนี้เลยอ่ะไปทุกคนไปสู้กันเลยมาเดี๋ยวเราขี่เสือปลาเลยดีกว่า มา มาหามา buff ไป buff ไป แล้วก็ขี่เสือปลา แน่มาละ ตีตีตี ตี ไหวไหมไหวไหมไหวไหม ตีไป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 อาจจะวุ่นวายนิดนึงนะทุกคนนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อาจจะดูยากนิดนึงนะเพราะว่าโดน skill ของเขานะ skill ตาบอดเออเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ โอเค ตัวแรกง่ายตัวแรกง่ายเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว minion ยังอยู่ minion ยังอยู่ทุกคน มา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 เอาหน่อยหน่อย อะไรเนี่ย ยังหมดหมดยังหมดยัง มันอะไรเนี่ยอ๋อมันไอ้นี่เหรออ๋อยังอยู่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 แสดงว่ายังยังไม่หมดยังไม่หมด มันมีสองร่างหรือเปล่า เออหมดยังหมดยัง ยัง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 เราไม่ได้เปิดไอ้นี่หรือเปล่าอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง ตัวตัวโดนไอ้นี่เลยนะทุกคนโดนทับ โดนไปโดนไปโดนไป บัฟไป มันโดนเรายับยู่ยี่หมดเลยนะ โอเคหมดยัง หมดแล้วยังยังไม่หมด นี่นี่ มันวุ่นวายนิดนึงนะทุกคนมองยากนิดนึง ตีปะ มันตัวอะไรเนี่ยมันเดินเกะกะนะทุกคนนะโอ้ยเราก็เข้ามองยากเลยสิ แต่จริงๆแล้วมันตายแล้วนะไอ้ตัวนั้นนะมันตัวนี้มันตัวอะไรทำไมมันยังไม่ตาย มองยากนะเนี่ย โอ้โห โอ้เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย โอเคหมดละน่าจะหมดแล้วของจริงแล้วทุกคน เนี่ยรอบนี้หมดของจริง อ่าโอเคหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว โอเคเรียบร้อยทุกคน นี่ไงเสียงเรียบเยอะแยะไปหมดเลย โอเค Land Protection เรียบร้อย อ๋อมันมีสองอันนี่นา มันมีสองร่าง มันมีสองร่าง เดี๋ยวขอดูนิดนึง อ่าโอเคเรียบร้อย Land Destroyer กับ Land Protection อ่าโอเค มันมีสองตัวนะ สุ่มมามันได้สองตัวนะทุกคนเนาะ มาตัวถัดไปเดี๋ยวเราจะลองตีกันเลยดีกว่านะทุกคนเนาะ ตัวถัดไปเดี๋ยวเราจะตีตัว Sky เนาะ ตัว Sky ก็เอาเป็นง่ายๆไป อ่า ตรงนี้ Sky ตัวนี้ ตัว Sky นี่เดี๋ยวเราจะเอาบางตัวออกไปด้วยนะทุกคน เพราะว่าตอนเนี้ยปัญหาเราก็คือเดี๋ยวเราจะเอา Sabertooth นี่กลับไปบ้านก่อน เพราะว่าตรงไอ้ Sabertooth เนี่ยคิดว่าน่าจะอืมยังไงดีทุกคน ขี่แมงปอน่าจะดีกว่านะ จริงๆแล้วนะ อ่าอันนี้ทำไมมันยังตามเราอยู่วะ เราไม่ได้กดให้ตามนี่ เออ มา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 ปิดไปก่อน เดี๋ยวเราจะเอาบางตัวมาตีดีกว่า เพราะว่าอ่าบางตัวเดี๋ยวเราก็อาจจะตีไม่ไหวนะ แต่เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งว่ายังไงดี อ่า เสือป่านี่อาจจะเอาอย่างที่บอกอาจจะเอาเก็บไว้ แล้วก็อ่าส่งกลับบ้านไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราไอเนี้ยเราเอามันมาตีหลายตัวเกินมันก็จะไม่ไหวนะ มันจะวุ่นวายเป็นทุกคน เนาะ อ่าเก็บไปก่อน ไอ้เจ้าตัวนี้ก็เอ่อแมกมาซอนี่ก็เอามันกลับไปบ้านด้วยทุกคน เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันทีหลังจริงๆแล้วเราก็เก็บได้เลยนะ เก็บเข้ากระเป๋าไปเลยดีกว่า เออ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 อ่ะเรียบร้อย เอาจะเอาตัวแค่ที่สำคัญสำคัญไว้แล้วเนาะ เอาแค่นี้พอเนาะ อ่ะอันนี้อันนี้เอาไว้ด้วย อันนี้เอาไว้ด้วย เดี๋ยวเราจะเอาตัวบิน ส่วนตัวบินที่เราจะเอามาก็เดี๋ยวเราจะเอา อ่า เอาตัวอื่นมาเสริมอีกสองตัว เอามาเสริมก็คือเดี๋ยวเราจะเอาเป็นตัว ไอ้อะไรดีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เออ เป็นมังกรมาตัวหนึ่ง เพราะว่ามังกรนี่ค่อนข้างจะมี damage เยอะนิดนึงนะ อ่าเดี๋ยวเราจะเก็บตัวอื่นไปด้วย ตัวอื่นตัวอื่นเก็บไปก่อน ไอ้ตัวนี้ต้องเก็บไปก่อนนะทุกคน มันเป็นตัวดิน อ่ะ มันไม่ค่อยเท่าไหร่ อ่า เราจะเอาตัวนี้ทิ้งไว้นะ ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ทิ้งไว้ แล้วก็ golem นี่ก็ให้มัน ให้มันเก็บไปก็ได้นะจริงๆแล้วอะโอเค อ่ะ เฮ้ย จริงๆจริงๆลืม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  อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวที่เราจะเอามาก็คือเราจะเอาแมงปอเมื่อกี้เราส่งกลับบ้านหรือเปล่า อ่ะ ตัวนี้ตัวนี้ซินฟูตัวนี้ อ่า แมงปอ แล้วก็จริงๆอีกตัวหนึ่งเอาเป็นตัวนี้ก็ได้นะ เอาเป็นตัวอ่าปลาปลานี้ปลานี้ อ่าเขาเรียกอะไรเอ่ย ปลาโลมาปลาปลาวานปะนี่อันนี้นี่ เออ เอาแค่นี้แหละทุกคน เอาสามตัวนี้แหละ จริงๆแล้วมันมีหลายตัวอยู่นะที่เราใช้อ่ะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอก เดี๋ยวขออนุญาตเช็ค damage นิดหนึ่งนะ ว่าเขา bug หรือเปล่า ถ้าเขา bug เดี๋ยวเขาจะตาย นี่ไงเขา bug จริงๆด้วย เดี๋ยวเราขอเก็บนิดนึง แล้วก็ปล่อยน้องออกมาใหม่เนาะ น้องจะได้ไม่หาย น้องจะได้ไม่ bug น้องจะได้หาย bug ซะ แล้วก็ปล่อยออกมา โอเค นะ ได้ไหมได้ไหมโอเค ไม่ bug แล้ว เดี๋ยวขอเช็คไอ้เจ้าตัวนี้นิดหนึ่งเหมือนกันนะ ไอ้ตัวนี้มันกันมัน bug ไงทุกคน นั่นไง แล้วก็เอาตัวนี้ อ่ะ โอเค เออ เอาหายไปแล้วอะเอาอยู่นี่ ตัวตีเราเยอะอยู่นะ จริงๆแล้วอะ อืม นี่นี่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูอ๋อโอเค พลังไม่บั๊กละไปเริ่มขี่แมงปอขี่แมงปอขี่แมงปอเออ ตรงนี้ตรงนี้ บินขึ้นมานิดนึงไปนิดนึง เริ่มตีกันเลยทุกคน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ นี่ไง มา เป็นมาใกล้ๆ นี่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 โดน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  โดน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 เป็นไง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 เรียบร้อยตายไปหนึ่ง ยิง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 เข้าไหมเข้าไหม นี่เข้าอยู่เข้าอยู่แต่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ตายไปหนึ่งตายไปหนึ่ง ไอ้ยิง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 ไฮด้าเหรอทุกคนโอ้โหไฮด้าเหรอโดนโดนโดนแต่เลือดมันเยอะนะเลือดมันเยอะเลือดมันเยอะ มาเลือดเยอะเหรอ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 อยู่ใกล้ๆยิ่งแรงเอาดิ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  เรียบร้อยไปสิ จบแล้วสกายจบแล้วสกายจบเลย แป๊บเดียวนะทุกคนโอ้โหขอเปลี่ยนเวลานิดนึงเลยแล้วกัน เรียบร้อยแป๊บเดียวสกายก็จบ ชิวๆมากเลย นะฮะเป็นไงสองตัวสองตัว Land Sea Sky อ่า Land กับ Sky เดี๋ยวเราจะไปตีตัว Sea ต่อนะทุกคนเดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บอ่าไดโนเสาร์ของเราก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะย้ายไปตีตรง Sea เนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงนู้นดีกว่าเนาะไป โอเคทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ตรงจุดใต้ทะเลแล้วทุกคนเนาะเดี๋ยวเราจะทำการตีอ่าเจ้า Sea กันเลยดีกว่าแล้วทุกคนเนาะตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตเอาโซใส่ไปก่อนเลยดีกว่าเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าโซตอนนี้เหลืออีกอันเดียวเท่านั้นก็คือเป็น water นะทุกคนก็ก่อนอื่นก่อนที่เราจะทำการตีกันเดี๋ยวขออนุญาตเรียกน้องๆออกมาก่อนเลยดีกว่าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการตีเขาแล้วเดี๋ยวจะพลาดอีกนะทุกคนจริงๆแล้วตัวที่เราจะใช้วันนี้เลยก็คือหลักๆเลยจะเป็นตัว damage นะทุกคนเนาะเป็นกีก้าสามตัวนี้ เอาสามตัวเลยอ่านี่กีก้าสามตัวนี้เลยนี่เอาแบบนี้ไปเลยทุกคนเพราะว่ากีก้านี่มันผสมกับไอ้นี่มาอยู่แล้วนะเป็นปลาหัวหินเนาะมันก็สบายแล้วเอาพาราซอมาไอ้นี่ก่อนเอาพาราซอมายืน อาการ damage เนาะแล้วก็ตัวอื่นก็เดี๋ยวเราจะเอาไอ้นี่นี่เป็นปลาหัวหินไอ้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งเอาเต่าผสมกับไอ้นี่เนาะเป็นสัตว์น้ำเหมือนกันเนาะทุกคนตรงนี้แล้วก็เราจะเอาอ่าอีกตัวหนึ่งเราก็จะเอาตัวพวกนี้มาด้วยตัวพวกนี้ก็คือเป็นกีก้าเหมือนกันเนาะทุกคนตัวที่สามเราเอาสามตัวเลย นี่สามตัวไปเลยสามตัวไปเลยแล้วก็ตัวอื่นก็เดี๋ยวดูก่อนนะมันจะมีอ่าไอ้นี่ด้วยนะอ๋อเดี๋ยวเราจะเรียกหมูเรามาด้วยหมูแล้วก็ไอ้นี่เราด้วยนะทุกคนนะหมูแล้วก็ไอ้เจ้าปลาเราด้วยนะไอ้ปลาเสือปลาเสือปลาเออเสือปลาเสือปลาเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมเสือปลาของเราน่าจะอยู่ตรงไหนเอ่ยอืมเสือปลาเสือปลาเดี๋ยวขอหานิดหนึ่งอ๋อนี่ไงสไปเนโก้ตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนี้อยู่ที่บ้านตัวนี้อยู่ที่บ้านอ่าโอเคส่วนหมูก็เดี๋ยวเอาหมูมาหมูตรงนี้ตัวนี้นี่หมูเดี๋ยวขอหานิดหนึ่งนะทุกคนมันค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะหมู potion อยู่นี่อยู่นี่อ่าเรียบร้อยแล้วก็เอามาเตรียมไว้ก่อนนะทุกคนจริงๆเราคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะจริงๆแล้วอ่ะอ่านี่ไงหมูกากอยนี่อ่าเคกากอยอีกหนึ่งตัว อ่าเดี๋ยวขอดูกันนะ enable ไป แล้วก็ไอตัวนี้ล่ะ ไอตัวนี้ล่ะ โอเคตัวนี้เปิดแล้วเรียบร้อยเมื่อกี้ทำไมเราลืมเปิดหรือเปล่าวะไอตัวนี้ทุกคนจริงๆแล้วเราอาจจะลืมก็ได้นะอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันเสือปลาเราอยู่ไหนวะทุกคนเดี๋ยวขอหาแป๊บหนึ่งนะเอ่อไอเสือปลานี่เราอยู่ตรงไหนนะ มันจำชื่อไม่ค่อยได้แฮะอ่า ลืมชื่อมันซะแล้วสิหรือมันอยู่ในตัวเราวะอยู่ในตัวเราปะไม่ใช่เดี๋ยวทุกคนเสือปลาอยู่ไหนอะ เอ้ยเดี๋ยวขอวาร์ปกลับบ้านแป๊บหนึ่งนะแม่เราลืมซะได้ทุกคนอะไรของเราวะเนี่ยเออเราน่าจะส่งน้องกลับบ้านไปหรือเปล่า อ่านี่ไงไม่ได้แท็กไว้ทุกคนโอ้โหเซ็งเลยอู้ก็ว่าอยู่นะเอาเดี๋ยวเราขี่เสือปลานี่แหละวันนี้งอง่ายๆ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้ว โอเคมาเสือปลาตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำการ buff นะโอเคเดี๋ยวทำการไป summon เลยดีกว่าทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะวันนี้ตัวสุดท้ายของเรานะทุกคนมา summon แล้วก็กดไป เออมาไป เย็ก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 เออไปเดี๋ยวขอดูก่อนสิอยู่ตรงไหนเอ่ย ไหนเอ่ยนี่ไงแมงกะพรุนนี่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  ตีไปตีไป นิดนึงนิดนึง เห็นไหมเห็นไหม เอาตีไปตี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  จริงๆแล้วเราไม่ต้องตีในน้ำก็ได้นะจริงๆแล้วอะถึกเกิน อ่ะใส่ไป โอ้โห เออเหมือนจะลดไวกว่าเดิมนิดนึงนะทุกคน ไป โอ้ยุบไวอยู่นะตัวไหนทำ damage ดีไม่รู้ทุกคนแต่ยุบไวอยู่ตอนนี้ เอาละโดนแช่แข็ง โดนตัวอะไรแช่แข็งไม่รู้ตัวเราแน่เลย ไม่เอาสิเอาสิเอาสิโอ้ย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 โดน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  มันกัดตัวเราไม่เข้าอย่างที่บอกกับทุกคนแต่เราก็กัดมันไม่ค่อยเข้าเหมือนกันนะคอยสั่งเรื่อยๆ คอยสั่งเรื่อยๆ เดี๋ยวตัวนี้จบตัวนี้ตายก็จบแล้ว อีกตัวหนึ่งน่าจะตีได้แล้วมั้ง เศษหินไป เร็ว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  โอ้โหเหนื่อยมาก เออเออเออยาวไปยาวไป เออ เออยาวไปยาวไปยาวไป มาเร็วเร็วเร็ว ใกล้จะตายแล้ว ตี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  เออ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วทุกคนตายแล้วตายแล้ว มามา มามามาเรียบร้อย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  มาเรียบร้อยโอ้โหเอาซะเหนื่อยเลยทุกคน อู้ โอเค โอเคทุกคนหลังจากที่เราไปทำการตีไอ้เจ้าสามตัวมาทุกคนอย่างวุ่นวายมากนะทุกคนเนาะก็ตอนนี้เรามีโซครบแล้วทุกคนเนาะไม่รู้ว่าพี่อัดมาครบหรือเปล่าหรือพี่ตัดอะไรทิ้งไปผิดหรือเปล่าต้องขออภัยด้วยนะตอนนี้เรามี Land Destroyer Land Protector แล้วก็ตอนนี้มี Sea Destroyer กับ Protector เหมือนกันนะทุกคนเนาะแล้วก็จะมี Sky Destroyer กับ Protector เหมือนกันนะทุกคนอ่าไอตัวสุดท้ายตัวที่เป็นตัว Sea ที่จะตียากนิดหนึ่งนะทุกคนนะเพราะว่าเอ่มคือมันอยู่ในน้ำไงหรือว่าเราเรียกในน้ำผิดสูตรยังไงก็ไม่รู้นะอาจจะดูแบบทุลักทุเลนิดนึงแต่เราก็ทำการฆ่าเขาไปได้เรียบร้อยแล้วทุกคนเนาะก็ไปฆ่าเรียบร้อยอาจอย่างที่บอกอาจจะมีบางส่วนบางส่วนก็ต้องตัดทิ้งออกไปเยอะๆหน่อยเพราะว่ามันเสียเวลาตีนะทุกคนเนาะซึ่งอ่าไออา Sea Protector นี่คือค่อนข้างถึกเอาเรื่องเลยนะทุกคนเนาะตัวอื่นก็ตีค่อนข้างจะง่ายเลยนะทุกคนก็แต่เราก็ผ่านมันมาได้นะทุกคนเนาะเพราะว่าสัตว์ของเรามีสายพันธุ์ครอบคลุมเกือบครบเลยเพราะว่าอย่างเช่น ไอ้เต้าตัวกีก้าที่ที่ผสมกับปลาหัวหินด้านหลังเรานี่ก็จะเป็นตัวตัว Treasure ตัว Essence น่ะก็ตีเข้าเหมือนกันนะทุกคนตัว Raid ก็มีนะพวกปลาตัวไอเนี่ยปลาน้องก็มีนะตัวแดงๆนะด้านหลังนู่นละอ่ะก็พอมีก็พอสู้ได้นะทุกคนสาย cosmic ก็มีนะไอเต่านี่ด้านหลังก็เป็น cosmic เหมือนกันนะทุกคนพวก element ก็เป็นนุนๆอยู่ตรงนู้นเหมือนเหมือนกันหมดเลย summoner ก็มีนะทุกคนนะเราก็เลยสู้กันค่อนข้างจะสะดวกนิดนึงนะแต่ว่าก็ยังว่าเลยนะก็เสียเวลานิดนึงนะทุกคนโอเคทุกคน อี พี นี้ก็ต้องขอเอาไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะครับผมทุกคนหากทุกคนชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะแล้ว อี พี หน้าเราจะมาทำอะไรกันต่อหรือจะมาตีบอสตัวอะไรดีเราพบกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ